ขอบคุณทุกท่านนะที่รักในเกียรติของตำรวจและอดทนฝึกจนสำเร็จจะได้ไปประจำปฏิบัติหน้าที่ตามกรม
แล้วถ้ากรมหมดล่ะครับท่าน
ถ้ากรมหมดเราก็เปลี่ยนมาเป็นแบรนด์จะบ้า ใครเนี่ยบอกเขาด้วยนะผมสารวัตร
ผมบริเวณวัดครับ
อุ้ยเขาใหญ่กว่าเราพี่สวัสดี
ไม่ทำไมไม่เกี่ยวกันครับ
กูก็ไอ้ที่ตำรวจมีบริเวณวัดด้วยเหรอวะ คุณชัดชัยจำเนียนกุลใช่ไหม
ครับผม
คุณรู้เรื่องอะไรไว้
จราจรครับ
จราจรงั้นผมถามง่ายๆสั้นๆถ้ารถติดทำยังไง
โอ้โหถามซะยาวเลย
รถติด ทำไงตัดท่าไปแล้ว
ยังยาวอยู่ครับ
ติด
สั้นครับ มันสั้นไปครับ
กินอิ่มในสัตว์มีแรงนะมึงเนี่ย จะได้รู้กันยาวๆหน่อยรถติดแก้ไขยังไงทำไง
รถติดก็ดับเครื่องครับผม
อ้าวแล้วถ้ารถไม่ติดอ่ะ
อ้าวเข้าอู่สิ
จะบ้าแล้วไม่ใช่รถเสีย
ผมหยอก
บ้าแบบนี้ผู้บังคับบัญชา
ไอ้เหี้ยวันหลังติดยศให้มันเห็นหน่อยนะ